ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์วิจัย Merries วันนี้เราจะมาทดสอบผ้าอ้อม Merries ผ้าอ้อมที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่บ้านญี่ปุ่นเลือกใช้ เพราะมันซึมซับและใส่สบายมากๆ ใช่ค่ะ เพราะเราดีไซน์ผ้าอ้อมรุ่นนี้ให้เป็นแบบกางเกง ใส่ง่าย กระชับ ขอบกางเกงต่างๆ อืม เราออกแบบมาอย่างดี ลดการเสียดสี เพราะเป็นผิวหน้าแบบ wavy และอยากจะบอกว่าผ้ามันนุ่มมากๆ เด็กๆใส่สบายทั้งวัน นุ่มยังไงเราจะทดสอบให้ดู ถ้ากลีบดอกกุหลาบนี้เปรียบเสมือนผิวของเด็ก เป็นไงคะ มันนุ่มจนขนาดที่ว่ากลีบกุหลาบยังไม่มีรอยช้ำเลย แล้ววันนี้เราจะมาทดสอบเรื่องที่สำคัญสุดๆสำหรับผ้าอ้อม คือการซึมซับ โดยจะให้คุณแม่เป็นคนทดสอบด้วยตัวเอง เราจะเทน้ำครั้งละ ห้าสิบ มิลลิลิตรลงไปเรื่อยๆ แล้วดูว่าผ้าอ้อม Merries ของเราจะซึมซับได้มากที่สุดแค่ไหน
เทเลยนะคะ
เทเลยค่ะ
เทเยอะไหมคะ
หมดแก้วเลยค่ะ
เทตรงกลางด้านหน้าหรือว่าด้านหลังคะ
เทๆไปเถอะค่ะมันซึมซับดีเราเทไปทั้งหมด แปด แก้วยังซึมซับได้ดีอยู่เลย โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ ใครสนใจเข้าไปกดซื้อในร้านค้า Big C ในแอป Shopee ได้เลย เราแนบลิงก์ไว้ให้แล้ว มีหลายไซส์ ทั้ง M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
ราคาดีด้วยอ่ะ ไซส์ M ถ้าซื้อเป็นลังตกชิ้นละเจ็ดบาทเองไปกดช็อปกันได้เลย
ไปกดช็อปกันได้เลย